วันนี้ป้านีจะพาทุกคนมาทำกับข้าวเหนือกั๋นเจ้า
เรามาหาต้นหยวกนะคะ หาต้นกล้วยที่เป็นหยวกจะมาทำแกงค่ะ ดูตรงนี้อะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ เนี่ย มันจะเป็นอันเล็กๆ ขึ้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ต้นนี้นะคะ
ต๋อนนี้เฮาก็หาต้นกล้วยได้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาลงมือตัดกั๋นค่ะ ตัดต้นกล้วยกั๋นนะคะ ฟันต้นกล้วยเอาหยวกข้างในของต้นกล้วยนะคะ เขาเรียกว่าต้นอ่อนน่ะค่ะ ต้นอ่อนคือ ทางเหนือเขาเรียกหยวกนะคะ ค่ะ เราก็ตัดนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ฝนตกน้ำมันจะเยอะ กระเด็นเข้าหน้าเลย เช็ดก่อน เช็ดก่อน
น้ำมันจะเยอะค่ะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ แล้วก็ผ่า ผ่าเอาหยวกเนี้ยค่ะ เรียกว่าหยวกกล้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หยวกกล้วยค่ะ ค่ะ อันนี้อ่อนมากเลยนี่ ได้สี่อัน ต้นหนึ่งจะได้ประมาณเท่านี้อะค่ะ พอแล้วค่ะ เอาไปแกงกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ นี่มันจะมีอย่างนี้เอาออกด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ เอาออก แล้วก็สับ สับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาพันนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงเราก็ต้องหาเอาตัวนี้ออกนะคะ มันจะมีตัว เขาเรียกอย่างนี้อะค่ะ อันนี้อะค่ะ อย่างนี้เอาออกนะคะ ไม่เอา นี่ค่ะ เอามือพันก็ได้นี่ นี่ค่ะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะนี่ เอาอันนี้ออกเลยนะคะไม่เอา ทิ้งนะคะ อันนี้ทิ้ง ก็ไก่สับนะคะวุ้นเส้นแช่น้ำหยวกเราก็แช่น้ำไว้ทำนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันค่ะพริกแกงนะคะ แล้วก็ใช้พริกประมาณเท่านี้แหละค่ะ แล้วก็ เกลือตามด้วยเกลือ เกลือสักครึ่งช้อน แล้วก็ กะปิใส่ทีหลังนะคะ นี่แล้วก็ เอาขมิ้น ตะไคร้ นี้ใส่ซุปไก่นะคะซุปไก่ซุปหมูค่ะซุปหมู ซุปไก่ได้หมดเลยนะคะนี่ แล้วเราก็โขลกเลยค่ะ ค่ะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่กะปิค่ะ กะปิลงไป หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ตำอีกทีหนึ่งนะคะ การใส่กะพริกแกงที่เราตำนะคะลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เบาแก๊สก่อน คั่วให้หอมนิดนึง เริ่มหอมแล้วก็เอาไก่ลงไป นี่ค่ะแล้วก็ผัด คั่วไก่ให้มันนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะคะ โอ้ย ถ้าฉุนๆอย่างนี้แสดงว่าอร่อยค่ะน้ำล้างครกหน่อย แล้วก็เติมน้ำลงไป นิดนึง ต้มให้มันเปื่อยนิดนึงนะคะ ค่ะแกงตอนเช้าๆนะคะ คั่วไก่ เราให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อนะคะ เราก็เตรียมนะคะ เตรียมต้นหอมใบมะกรูดนะอันนี้วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นมาตัดซะหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วแต่ใครชอบใส่เยอะใส่น้อยนะคะ แต่เราจะไม่ใส่เยอะ พอละ แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่หยวกลงไปเลยค่ะ คนค่ะ คนแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้มันสุกแป๊บหนึ่งนะคะ เอาใบมะกรูดลงหน่อยหนึ่งนะคะ ปิดฝาไว้สักพักก่อนค่ะ เดือดแล้วสุกแล้ว แล้วก็เอาวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นกับผักใส่ลง นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ก็เสร็จแล้ว แกงหยวกใส่วุ้นเส้นค่ะ แกงหยวกใส่วุ้นเส้น ค่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ
ป้านีก็ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ป้านีด้วยนะ